สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอการลบแบบเวทคณิตนะคะด้วยวิธีการแปลงตัวลบโดยใช้หลักการทบ10และทบ9นะคะก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแปลงตัวลบโดยใช้หลักการทบ10และทบ9เราจะมาเรียนรู้จำนวนทบ10และทบ9ก่อนนะคะจำนวนทบ10หมายถึงเลขโดด2จำนวนซึ่งไม่ใช่0รวมกันได้10นะคะ จำนวนทบ9หมายถึงเลขโดด2จำนวนที่รวมกันได้9นะคะ และการใช้หลักทบ10และทบ9ในการลบนะคะเราจะเปลี่ยนจากการลบเป็นการบวกนะคะ ตอนนี้นะคะมาดูขั้นตอนของการแปลงตัวลบโดยใช้ทบ10และทบ9นะคะ ขั้นตอนที่1แปลงตัวลบที่หลักหน่วยเป็นจำนวนเต็มบวกที่ผลบวกคู่ทบ10ของ ตัวลบที่หลักหน่วยนั้นนะคะ ต่อไปดูขั้นตอนที่2นะคะแปลงตัวลบที่หลักถัดไปคือหลัก10หลักร้อยไปเรื่อยๆนะคะเป็นจำนวนเต็มบวกเป็นผลบวกคู่ทบ9ของตัวลบที่หลักนั้นๆขั้นตอนที่3เมื่อหาจำนวนเต็มบวกที่เป็นผลบวกคู่ทบ9ของตัวลบได้ครบทุกจำนวนแล้วให้ใส่บาร์1เพิ่มในหลักถัดไป บาร์1หมายถึงลบ1นะคะ เมื่อแปลงตัวลบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำไปบวกกับตัวตั้งจะได้ผลลบตามต้องการสำหรับหลักซ้ายสุดนั้นนะคะในการบวกด้วยบาร์1ก็คือการลบด้วย1ในหลักซ้ายสุดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูตัวอย่างการแปลงเลขฐาน10นะคะโดยใช้ทบ10และทบ9นะคะ การแปลงตัวเลขฐาน10ของ 4,786 เป็นจำนวนตรงข้ามโดยใช้จำนวนทบ10และทบ9นะคะ ทบ10ของ6คือ4นะคะ ทบ9ของ8คือ1นะคะ ทบ9ของ7คือ2ทบ9ของ4คือ5และเรานำบาร์1นะคะมาใส่ไว้หน้าจำนวนนั้นๆนะคะ เราจะได้เป็นบาร์1 5 2 1 4นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพิจารณานะคะบาร์1 5 2 1 4นะคะเป็นดังนี้นะคะ บาร์1อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเป็นลบ10,000นะคะ บวกด้วย 5,214 นะคะ เท่ากับ ลบ 4,786 นะคะ ดังนั้นนะคะการแปลงตัวลบ เป็นผลบวกคู่ทบ10และผลบวกคู่ทบ9นะคะของ 4,786 นะคะก็คือบาร์1 5214 นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างการแปลงจำนวนทบ10และทบ9นะคะให้เป็นเลขฐาน10นะคะ การแปลงจำนวนทบ10และทบ9ของบาร์1 4375เป็นเลขฐาน10นะคะ มาแปลงกันเลยนะคะ จำนวนทบ10ของ5คือ5จำนวนทบ9ของ7คือ2จำนวนทบ9ของ3คือ6จำนวนทบ9ของ4คือ5และ บาร์1มีค่าเป็นลบนะคะให้นำลบมาใส่หน้าจำนวนนั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะเรามาพิจารณาคำตอบที่เราได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ลบ 5,625 นะคะ นำลบ 10,000 นะคะ ซึ่งลบ 10,000 นะคะได้มาจาก บาร์1นะคะซึ่งบาร์1อยู่ในหลักหมื่นมีค่าลบ 10,000 นะคะ บวกด้วย 4,375 นะคะ จะเท่ากับ ลบ 5,625 นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะเป็นการแปลงจำนวนทบ10และทบ9ให้เป็นเลขฐาน10นะคะมาดูตัวอย่าง การหาผลลบของ782ลบด้วย477นะคะ เรามาแปลงตัวลบได้ดังนี้นะคะ เราแปลงตัวลบของ477นะคะ ทบ10ของ7คือ3ทบ9ของ7คือ2ทบ9ของ4คือ5นะคะแล้วนำบาร์1มาใส่ด้านหน้าจำนวนของเรานะคะ และเราเปลี่ยนจาก การลบเป็นการบวกนะคะในรูปของที่เราใช้การทบ10และทบ9นะคะ และนำมาบวกกันตามปกตินะคะ2บวกด้วย3ได้5นะคะ8บวกด้วย2ได้10นะคะใส่จุดแล้วเติม0นะคะ ต่อไปนะคะในหลัก10ของเรามีอยู่1จุดมีค่าเป็น1นะคะ นำ1ไปบวก7ได้8นะคะ8บวก5เป็น13ใส่จุดแล้วเติม3นะคะ แล้วนำ1ในหลักร้อยนะคะไปบวกกับบาร์1นะคะได้0นะคะ คำตอบนะคะของข้อนี้นะคะจะได้ผลลัพธ์เป็นดังนี้นะคะ เมื่อนำ782ลบด้วย477นะคะคำตอบจะเป็น305นะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะจงหาผลลบของ 432,567 บวกด้วย 46,752 ลบด้วย 293,785 เรามาแปลงตัวลบกันก่อนนะคะ ตัวตั้งคงเดิมนะคะ และ ตัวที่เป็นดำเนินการบวกให้คงที่ไว้นะคะ นำมาเขียนกวางขวาตามปกตินะคะ ต่อไปนะคะเรามาแปลงตัวลบ ของตัวลบนะคะ โดยใช้วิธีทบ9และทบ10นะคะทบ10ของ5คือ5นะคะ ทบ9ของ8คือ1นะคะ ทบ9ของ7คือ2ทบ9ของ3คือ6นะคะ ทบ9ของ9คือ0ทบ9ของ2คือ7แล้วนำบาร์1มาใส่ด้านหน้าของจำนวนนะคะ และเปลี่ยนการดำเนินการลบเป็นการบวก ของหลัก การใช้ทบ10และทบ9นะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็มาใช้การดำเนินการบวกตามปกตินะคะ7บวกด้วย2ได้9 9บวก5ได้14ใส่จุดแล้วเติม4นะคะ ต่อไปหลัก10นะคะ1บวก6ได้7 7บวกด้วย5ได้12ใส่จุดนะคะนำ2มาบวก1ได้3 ต่อไปหลักร้อย 1บวก5ได้6 6บวก7ได้13 3บวก2ได้5ต่อไปหลักพัน1บวก2ได้3 3บวก6ได้9 9บวก6ได้15ใส่จุดเติม5นะคะ ต่อไปหลักหมื่น1บวก3ได้4 4บวก4ได้8และ8บวก0ได้8นะคะ ต่อไปหลักแสน4บวก7ได้11นะคะใส่จุดเติม1และนำ1ไปบวก บาร์1ได้0นะคะ คำตอบจะได้ 185,534 นะคะ เป็นดังผลลัพธ์ต่อไปนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ 23,489 ลบด้วย 17,654 ลบด้วย 12,999 เรามาแปลงตัวลบได้ดังนี้นะคะ ตัวตั้งของเราคงเดิมนะคะ แปลงตัวลบของเรานะคะ ทบ10ของ4คือ6ทบ9ของ5คือ4ทบ9ของ6คือ3ทบ9ของ7คือ2ทบ9ของ1คือ8และเติมบาร์1ไว้ด้านหน้าของจำนวนที่เราแปลงนะคะ และเปลี่ยนการดำเนินการลบเป็นการบวกนะคะของหลักทบ10และทบ9นะคะ ต่อไปนะคะจำนวนที่3นะคะซึ่งเป็นตัวลบเช่นเดียวกันนะคะเราต้องแปลงตัวลบด้วยนะคะ ทบ10ของ9คือ1ทบ9ของ9คือ0ทบ9ของ9คือ0ทบ9ของ2คือ7และทบ9ของ1คือ8นะคะและนำบาร์1มาใส่ด้านหน้าของจำนวนที่เราแปลงนะคะ และเราเปลี่ยนการดำเนินการลบเป็นการบวกนะคะโดยใช้หลักทบ10และทบ9นะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเราแปลงจำนวนนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะให้เรานำจำนวนนะคะมาบวกกันตามปกตินะคะ9บวกด้วย6ได้15เติมจุดนะคะนำ5มาบวก1นะคะได้6ต่อไปนะคะหลัก10 1บวก8ได้9 9บวก4ได้13นะคะใส่จุดนะคะแล้วนำ3มาบวก0ได้3ต่อไปหลักร้อยนะคะ1บวก4ได้5 5บวก3ได้8นะคะนำ8มาบวก0ได้8นะคะ ต่อไปหลักพัน3บวกด้วย2ได้5นะคะ5บวก7ได้12ใส่จุดเติม2นะคะ ต่อไปหลักหมื่นนะคะ1บวก2ได้3 3บวก8ได้11นะคะ1บวก8ได้9และไปหลักแสนนะคะ1บวก บาร์1ได้0นะคะ0บวกบาร์1ได้บาร์1นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าคำตอบของเรานะคะ ติดบาร์1นะคะ นั่นหมายความว่าคำตอบของเราจะติดลบนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้อง ใช้หลักการทบ10และทบ9นะคะ แปลงให้เป็นเลขฐาน10นะคะ ทบ10ของ6คือ4นะคะ ทบ9ของ3คือ6นะคะ ทบ9ของ8คือ1ทบ9ของ2คือ7ทบ9ของ9คือ0บาร์1ของเรามีค่าเป็นติดลบนะคะเราเลยนำลบมาไว้หน้าจำนวนนะคะ คำตอบของเรานะคะจะได้ ลบ 7,164 นะคะ ผลลัพธ์ที่เราหาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะเป็นการหาผลลบซึ่งได้คำตอบ ติดลบนะคะ และในตัวอย่างที่แสดงมาข้างต้นนี้นะคะจะเห็นว่าในการลบนั้นนะคะเราจะเปลี่ยนจากการดำเนินการลบเนี่ยเป็นการดำเนินการบวกนะคะ จะเห็นว่าในการลบนั้นนะคะเราเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกนะคะโดยบวกกับจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะซึ่งการดำเนินการบวกนี้นะคะย่อมง่ายกว่าการดำเนินการลบนะคะ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ